สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนคู่รักดาราของขึ้นโพสต์เดือดหลังถูกโรงแรมดังไล่ให้เช็คเอาท์ออกเดือดกันเลยทีเดียวเมื่อคู่รักคนดังอย่างหนูนาหนึ่งธิดาและจูเนียร์กรวิทย์ได้เข้าไปพักที่โรงแรมดังแห่งหนึ่งแต่ได้รับการบริการที่ไม่ดีเพราะเนื่องจากเป็นวันที่ทั้งคู่จะเช็คเอาท์แต่เกิดเหตุการณ์น้ำไม่ไหลซึ่งทั้งคู่ได้มีการพูดคุยกับทางโรงแรมดังกล่าวแต่กลับถูกให้เช็คเอาท์ออกตามเวลาและไม่ได้มีการแก้ไขอะไรที่ดีกว่านี้ต่อมาหนูนาหนึ่งธิดาก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวผ่านทาง ไอ จี Story ว่านอนโรงแรมราคา ห้าพัน มาสี่คืนวันนี้จะเช็คเอาท์น้ำไม่ไหลโทรไปถามบอกน้ำมีปัญหาทางระบบแถวๆนี้เราบอกงั้นเราเช็คเอาท์ late ได้ไหมเพราะอาบน้ำไม่ได้อะไรไม่ได้นางบอกไม่ได้เดี๋ยวมีลูกค้ามาพักต่อเราก็แบบเอาแล้วเราล่ะจะให้ทำยังไงอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอะไรไม่ได้เลยนางบอกเป็นปัญหาของน้ำประปาไม่ใช่ปัญหาของนางเราแบบฮะอะไรวะจะให้ออกไปแบบนี้หรอเลยถามว่างั้นคุณบอกลูกค้าที่จะมาพักสิว่ามีปัญหาแล้วให้เขาเช็คอินช้าหน่อยเพื่อให้เราจัดการตัวเองสักนิดตอนน้ำมาช่วงบ่ายและจะได้ออกไปนางบอกไม่ได้ยังไงก็จะให้ออกตามเวลางอนมากแล้วลูกค้ามาพักต่อน้ำไม่ไหลทำไงอ๋อเห็นว่าน้ำมาหลังบ่ายก็คือฉันจะยังไงก็แล้วแต่ปล่อยๆไปจะเช็คเอาท์แล้วเดี๋ยวไปดูลูกค้าใหม่งี้หรอพอบอกว่าเราไม่พอใจมากจะไปเขียน bad review นะทำแบบนี้กับเราได้ไงนางเพิ่งระลึกได้จะเอาน้ำขวดมาให้ใช้ก่อนเราแบบพอค่ะไม่เอาแล้วเสียใจไปแล้วกับช่วงต้นไม่ได้เสียใจที่ไม่มีน้ำแต่คุณควรมีวิธีจัดการดีกว่านี้ดูแลเราดีกว่านี้ไม่ใช่จะไล่เราออกท่าเดียวด้านจูเนียร์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี Story เช่นกันว่าตัดสินใจมานอนนี่สี่คืนคิดว่าชอบสถานที่น่าจะไม่มีปัญหาอะไรราคาก็คือไม่ได้เบานะจ๊ะอยู่ๆวันนี้ตื่นมา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจะอาบน้ำแล้วน้ำไม่ไหลแล้วนี่ก็รอผ่านไปสักพักเลยโทรไปถามว่าจะยังไงอาบน้ำไม่ได้เช็คเอาท์ไม่ได้เพราะจะถึงเวลาแล้วเช็คเอาท์ออกพนักงานล็อบบี้บอกว่าไม่สามารถอยู่ต่อได้ให้ออกทันทีงงมากเกิดมาไม่เคยเจอแล้วบอกมันคือปัญหาของน้ำไม่ใช่ปัญหาของมันบอกให้ออกเลยตอนนี้เที่ยง late ได้นิดนึงแต่น้ำจะมาตอนบ่ายทุกคนว่าเหตุการณ์นี้ควรทำยังไงแล้วนี่พยายามคุยทางแก้แม่งตัดสายเอาไงดีท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ